ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับต้อนรับท่านเข้าสู่รายการชิงร้อยชิงล้าน Sunshine Day กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ความสนุกสนานเต็มเพียบอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้แขกผู้มีเกียรติที่มาในห้องส่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากชาวสำนักงานนโยบาย ขอเสียงสนพหน่อยครับ วันนี้พิเศษวันนี้พิเศษจริงๆนะครับ ได้แขกรับเชิญเป็นผู้หญิงวันนี้เธอจะมาสอนการแต่งหน้านะครับเทรนด์ สองพันสิบสี่ นะสาวๆท่านไหนนะครับอยากรู้ว่าเทรนด์ สองพันสิบสี่ เป็นอย่างไร เดี๋ยวพบกับเธอกันนะครับ แต่ช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับผม
เออผมนิดเดียว ผมอยากให้คุณช่วยดูการสร้างโรงงานที่ประเทศจีนให้หน่อย ทั้งประเทศเลย ไม่มีปัญหา
สดชื่นได้ไง
ฮัลโหลเอ๋เหรอจีนใช่ไหมอยากให้ใครทำนะเอ
ต้องไปดูภาพช้านะ เพราะกาบาและวิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง จากดีน่ากาบานมถั่วเหลืองผสมจมูกข้าวญี่ปุ่น ดีน่ากาบา
เชื่อมะ ชมมีร่องอกได้ในหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อุยตายมันมันชิดมากเลยอะค่ะพี่หกวิ ลองสิ Modern V จากซาบีน่า ค่ะ สาวๆ ที่ลอง Modern V แล้ว ต่างก็มีร่องอกกันใน
หกวินาที คิด
ลองสิคะ Modern V จากซาบีน่า
ครับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับหญิงที่สวยคนหนึ่งอ่ะสวยที่สุดแล้วกันเนาะ <laughs> สวยที่สุดนะเดี๋ยวเธอจะมาสอนแต่งหน้านะฮะไม่เป็นการเสียเวลาไปพบกับเธอเลย คุณอ้อยใจครับผม พอเบาๆนี่เบาๆนะ เบาๆมากเบา อ่าสวัสดีครับคุณอ้อยใจครับ
Test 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 ดังปะวะ
โอ้เลย
โลโลโล
ดังเนาะดัง โลโลโอเค
อ่ะ
สวัสดีครับคุณอ้อยใจครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้คุณอ้อยใจแนะนำตัวกับแขกเอ่อในห้องส่งนิดนึงครับผม
โอเค Uh, my name is อ้อยใจค่ะ
ต้องต้องบอกก่อนนะพอดีคุณอ้อยใจนะครับไปเรียนแต่งหน้าที่ปารีสนะที่ฝรั่งเศสเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นจะสำเนียงอังกฤษนิดนึง
เอ่อ ค่ะ
นะจะฟังภาษาไทยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาอังกฤษนะฮะ
เออ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ อีสาน
ได้อยู่ได้ล่ะ
เล็กๆสำเนียงไม่เป๊ะเลยเนาะเนาะ
โอเค ค่ะโอเคค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวไปคุยถึงประวัติของคุณอ้อยใจนิดนึงว่าคุณอ้อยใจได้ข่าวว่าคุณอ้อยใจเนี่ยเขาบอกว่าเป็นลูกครึ่งอ่าเป็นลูกครึ่งใช่ไหมฮะ
Yeah yeah เอ่อเอ่อ คือน้องเป็นก็ชาวเหนือเจ้า
เป็นคนเหนือโอ้
เป็นคนเหนือเจ้า
เหนือนี่เชียงใหม่เชียงรายนะฮะ
เหนือขอนแก่นไปน้อยเดียวเจ้า
อ่าโอเคและทีนี้เดี๋ยวจะมาคุยถึงอ่าเรื่องของการแต่งหน้า
ค่ะ
การแต่งหน้าสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวคุยเรื่องการแต่งหน้านิดนึง
อ๋อโอ้ย โอ้ยโอเคค่ะ เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ
ทำไมครับ ไลน์เข้า
เออ อ๋อ อวดโทรศัพท์นิดนึงนะคะ นี่เนี่ย iPhone ห้า เอส ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ตุ๊ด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  รักนะ จุบุจุบุงุงี้งุงี้ จุ๊บอ่ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอดีลาดิ้งโทรมา
เอาไง
ไลน์มาค่ะ
ลาดิ้งหรือดาลิงนะ
ลาลิง
โอเคเก่งอังกฤษเก่งอังกฤษ
อังกฤษเพมาก
เดี๋ยวจะเข้า เอ อี ซี ด้วยเข้า เออี ซีเลยเดี๋ยวจะให้คุณอ้อยใจเนี่ยสอนภาษาอังกฤษกับพวกเราชาวสนพสักนิดนึง
โอเค
นะ
Yeah.
ว่าเธอจะเก่งขนาดไหนนะภาษาอังกฤษอืมอ่ะเดี๋ยวคำแรกเกี่ยวกับเครื่องสำอางสักหน่อย
เลือกไป
อ่ะ what is this
This is a um um this is ขี้เขียวค่ะ
อะไรนะ
เอ่อ this is ขี้เขียวค่ะ
อะไรอะไรอะไรนะ
ดินสอเขียนคิ้วค่ะ
อ๋อดินสอเขียนคิ้วเนาะโอ้เก่งมากเลยภาษาอังกฤษไปเลยอีกสักคำอืมเอาเป็นอาหาร
Yeah. อ่าฮะ
เอาอะไรดีเอาเป็นถั่วปากอ้าอ่ะดูสิภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าอะไร
เอ่อโอ้ เอ่อ
ตั้งใจฟังนะถั่วปากอ้าภาษาอังกฤษว่าอย่างไร
เอ่อ ถั่วพ่อ
อะไรสักทีสิชัดๆอะไรนะ
ถั่วพ่อ
โอเคถั่วปากอ้าแล้วกันเนาะ
Yeah.
อ่ะเดี๋ยวเข้าคือเรื่องการแต่งหน้าสักนิดนึงหาว่าเราไม่คุยเรื่องการแต่งหน้า
โอเคค่ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 
ทำไมจ๊ะ พูดเรื่องการแต่งหน้าแล้ว
โอ้ยอยากจะแบบเมานิดนึงนะคะ
นี่ไงอาแขกแขกแขกเนี่ยเป็นไงการแต่งหน้าดูจากเบ้าหน้าแล้วเป็นไงแต่งง่ายไหม
เออเออเออ ไม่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 ใช่ใช่มีเพื่อนคนหนึ่งพูดถึงเนาะเขาไม่มาในนี้
จ้ะใครเอ่ย
เออ ยุ้ยชุลีพรค่ะ
ยุ้ยชุลีพ้
โอ ยอยากจะเมานางมากเลยนะ
ร ทำไมคะ
เออ พูดถึงเงาหน้านางอ่ะเมื่อก่อนนะ
โอ้ เบ้าหน้า
โอ้ยเงาหน้านางเนี่ยปวกมาก
จริง
อ้วนดำนะ
จ้ะ
เออจริงๆนางไม่ได้สวยอย่างนี้
จ้ะ
ไม่อยู่ไม่อยู่เออเมาได้เมาได้
ไม่มา
อืมไม่มาเนาะตอนนี้นะโอ้โหสวยขาวนะ
โอ้สวย
กูว่าไม่ได้แดกกูต้านะอาบกูต้าเออ
นะ
ไม่เหมือนฉันนะ
ทำไมคะ
ไม่เคยทำเลยค่ะจมูกก็ไม่เคยทำเลย
จริงๆสวย
ไม่เคยทำสวยธรรมชาตินะคะนมต้มนี่ก็ไม่ได้ทำ
เออได้มายังไงเนี่ยนมเนี่ยโอ้เยอะมาก
ได้ไหม โอ้ผัวปั้นให้
เออเลิศนะ
ผัวปั้นให้ทุกวันเลย
เออดีนะอย่ารู้เลยอย่ารู้เลยนะ
เอออย่ารู้เลยอย่าตีกัน
นะ อ่ะพูดถึงแล้วนึกถึงอีกคนหนึ่งผู้ชาย
เออเออ
คนนี้ล่ะรู้จักไหมต้นเสกสรร
ไงอ่ะ เออไม่อ่ะ
โอ้ยรู้ไหม
ไม่มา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 อืมอืม
อ่าพูดได้เนาะเตี้ยแต่ก่อนนะเดินอย่างนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคนหรือเพนกวินคะ
เออหนูก็ว่านักเพนกวินเหมือน
ว้ายคนคนเนาะเออ
อีกคนหนึ่งคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะ
เออเออเออ เออได้ได้
รู้จักไหมคุณอ้อยดวงสุดา
ไม่มาไม่มาเออรู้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 
ก็ไม่มา
เออ
สวยคนนี้เขาสวยนะ
เออ
สวยหัวจดเท้าผิวขาว
ไม่เออ
โอ้ยผมนี่นะพูดถึงผมดำไม่มีผมขาวเลยแม้แต่เส้นเดียว
เอาแก่แล้วนะทำไมอ่ะ
อ๋อใส่วิก
ว้ายเอาอีกสักคนไหม
พอแล้วเอาพอหอมปากหอมคอนะ
เออเออเออ เดี๋ยวงานเข้า
เออเดี๋ยวงานเข้าโอเคเดี๋ยวให้คุณอ้อยใจไปเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะจะได้สอนแต่งหน้าอะไรนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวสอนแต่งหน้าแป๊บเดียวขอเวลาแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะโอเค
ชื่อเล่นชื่ออ้อยใจ ที่โรงเรียนเพื่อนเรียกอีอ้อย ในหมู่บ้านนี้เบ้าหน้าดีสุด ถ้าเป็นลูกสาวบ้านอื่นน่ะโบเบ เป็นลูกผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อมีลูกคนเดียวคุณแม่ และลูกกำพร้า กระเป๋าแต่งหน้า ซอฟๆเนี่ย นี่ยังไม่ใช่มืออาชีพนะมือสมัครเล่น นี่นะ ลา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  ลา โอย อย่าบอกพ่อนะอย่าบอกพ่อ เดี๋ยวจะอัดคลิปการแต่งหน้าแข่งกับโมเม นั่นโมเมนี่โมฮอค สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับอ้อยใจการแต่งหน้านะคะ วันนี้อ้อยใจจะสอนเขียนคิ้วนะคะเขียนคิ้วง่ายมากเลยสำหรับคนที่ไม่มีคิ้วดูก่อนนิชาค่ะไม่มีคิ้ว เขียนคิ้วเป็นโกงนึกถึงคันศรไว้ค่ะ คันศรนี้ต้องเป็นคันศรพระรามเท่านั้นนะคะ วาดขึ้นเหนือเหนือครึ่งหนึ่งของหน้าผากค่ะ ถ้านึกไม่ออกถึงคันศรให้นึกถึงสะพานพระรามแปดค่ะ ต่อไปเป็นการปัดแก้มค่ะ สีที่ปัดแก้มมันเป็นสีชมพูพริ้งสะกดพร้อมกันชมพูพริ้ง พร้อมนะคะ ลาลาลา การปัดแก้มมือซ้ายต้องยื่นให้สุดแขน มือขวาตามมาหนึ่งสองแล้วปัดสาม เอาใหม่นะคะหนึ่งสองแล้วปัดสาม ต่อไปการทาปากค่ะ ปากมีเท่าไหร่ให้ทาเหนือขึ้นไปสามนิ้ว ทำปากให้เป็นรูปตัวโอ พอทาเสร็จให้ทำคำว่าจุ๊บ
เป็นไงครับคุณอ้อยใจสอนแต่งหน้า สวยไหมฮะ โอเคครับ นี่ก็เป็นการแสดงของชาวสวกนะครับ ที่จะมอบให้แขกผู้เกียรติทุกท่านในคืนนี้นะครับ ขอมอบส่งส่งมอบรอยยิ้มให้ทุกคนเนาะ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ชาวสวกก็ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยเนาะแล้วตัวนี้สวัสดีปีใหม่ครับ